สวัสดีค่ะ ซิสเตอร์มาริอา ประไม เคนดี ลูกวัดนักบุญยอแซฟ คำเกิ้ม อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม สังกัดคณะภคินีรักกางเขนแห่งท่าแร่ สกลนคร ปัจจุบันทำงานอยู่ที่วัดพระคริสตประจักษ์นาบัว อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร
ความชื่นชมยินดีโอกาส 100 ปีของการก่อตั้งคณะ ซิสเตอร์อยากขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระพรมากมายที่มีต่อคณะ และสำหรับตัวของซิสเตอร์เองที่ยังมีชีวิตและได้มีโอกาสเฉลิมฉลองปีที่ 100 ของคณะ ซิสเตอร์ดีใจและมีความชื่นชมยินดีเป็นอย่างมาก ขอบพระคุณพระสังฆราชปีแอร์ ลัมแบร์ เดอลามอต ผู้ก่อตั้งคณะภคินีรักกางเขนให้ทำงานในพระศาสนจักร และได้วางรากฐานกฎเกณฑ์ต่างๆ ทำให้รักกางเขนเป็นปึกแผ่นจนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณคุณพ่อยอแซฟ กอมบริเออร์ พระสงฆ์ชาวฝรั่งเศส เจ้าอาวาสอาสนวิหารอัครเทวดามีคาแอนท่าแร่ และเป็นผู้เปิดอารามรักกางเขนแห่งท่าแร่ พ่อได้ดูแลเอาใจใส่ช่วยเหลือพวกลูกตลอดมา จวบวันนั้นถึงวันนี้ยาวนานถึง 100 ปี ขอขอบคุณคุณแม่มหาธิการินี คณะที่ปรึกษา บรรดาคุณแม่ คุณยายรุ่นบุกเบิก ที่ได้ร่วมมือกับคุณพ่อยอแซฟ กอมบริเออร์ ดูแลคณะ ดูแลสมาชิก ให้ถือซื่อสัตย์ต่อจิตตารมณ์ กฎเกณฑ์ต่างๆ จากรุ่นสู่รุ่นเรื่อยมา จนคณะได้พัฒนามาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ขอบคุณเพื่อนๆ พี่น้องสมาชิกทุกคน เราอยู่ด้วยกันมายาวนาน สุขบ้างทุกข์บ้าง คละเคล้ากันไป และเราจะก้าวไปด้วยกัน สืบสานพันธกิจการแพร่ธรรม นำพระคริสต์สู่ปวงชน